ครับผมสวัสดีครับผมเจดีสุดใจทรงทั่วไทยรายงานตัวครับวันนี้ผมจะพาพี่น้องเกษตรกร,ร,กรที่ปลูกพริกมาดูพริกที่ชีดสมแดงว่าดกขนาดไหนอ่าไปดูครับนี่ทุกท่านดูนะครับนี่ดูโอ้โหท่านดูไหมครับโอ้โหดูเห็นไหมครับนี่ทดานดูทุกท่านดูพริกครับโอ้โหท่านดูครับนี่ดูเม็ดดูครับนี่ ไม่ใช่ว่าเป็นบางต้นครับทุกต้นเห็นไหมครับโน่นดแล้วสังเกตครับนี่พริกหน้าแรงนะครับฝนไม่เคยตกร้อนครับทั้งลมทั้งแดดแต่ทุกท่านดูครับว่าดูาใบเขียวตั้งแต่โคนยันยอดยอดยันโคนแล้วดูครับทุกต้นดูเม็ดเนี่ยครับตัวนี้ช่วยสมดงช่วยลดต้นทุน ได้เป็นอย่างดีครับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกพริกครับผมพอสมแดงช่วยลดต้นทุนครับลดค่าปุ๋ยลดค่ายาตัวนี้ช่วยลดต้นทุนได้อย่างดีครับอ่ะครับด้วยครับโน่นหนุนหของสวนอ่ะก็คุณพี่ตรงนี้ฉีดไปกี่ครั้งแล้วครับเนี่ยสี่ครั้งแล้วสี่ครั้งหรือห้าครั้งครับสี่ห้าครั้งกแน่ออดฉีดไปทั้งหมดคุณพี่บอกฉีดไปสี่ห้าครั้งครับแล้วตรงนี้คุณพี่ได้ใส่ปุ๋ยบ้างไหมครับใส่ค่ใส่ไปกี่ครั้งครับ ก็เท่าก็ฉีดยาแหละอ๋อเราฉีดเราก็คือใส่ผู้ช่วยด้วยใส่เก็บเก็บแล้วก็ใส่อ๋อพอเก็บปุ๋ยแล้วก็ใส่โอ้โหทุกท่านดูครับนี่โอ้โหโ้เม็ดมันลาลโอ้โหนั่นไปหมดเลยครับดูเนี่ครับทุกต้นั่นจะดูต้นไหนล่ะครับคุณเธอดูดูครับเม็ดแล้วดูสังเกตดูเม็ดครับเนี่ยครับเม็ดโอ้โหดูเนี่ยสังเกตไหมครับดูยาวเยืยครับเม็ดยาวจิ้มเิน ガッ、oh,